สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกครั้งใน Online Station Update นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายครับของคนที่กำลังมองหาเครื่องคอนโซลยุคใหม่อย่าง PlayStation 5 นะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เพราะว่าล่าสุดทาง Sony ครับประกาศขึ้นราคาเครื่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับการประกาศนี้นะฮะมีขึ้นผ่านเว็บไซต์ทางการของบล็อก PlayStation นะฮะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งการประกาศนี้นะครับจะมีผลบังคับใช้ในหลายประเทศ รวมไปถึงยุโรป จีน และประเทศไทยเราด้วยครับ และการขึ้นราคานี้มันจะมีผลบังคับใช้ทันที ยกเว้นในประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่จะมีผลในวันที่ 15 กันยายนนี้ ในขณะที่ตลาดใหญ่ที่สุดนะครับอย่างประเทศสหรัฐอเมริกายังไม่มีการประกาศปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดครับ ทาง Sony นะฮะอ้างเหตุผลในการปรับขึ้นราคาเครื่อง PlayStation 5 ในครั้งนี้ว่ามาจากภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับเงินเฟ้อและอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินครับโดยการขึ้นราคานะครับจะมีผลกับทั้งรุ่นใส่แผ่นและรุ่นดิจิตอลนะครับก็คือโดนทั้ง 2 รุ่นเลยนั่นแหละนะฮะโดยในประเทศไทยเรานะครับผมจะปรับราคานะฮะทั้ง 2 รุ่นขึ้นมา 1,790 บาทนะครับทำให้ราคาใหม่ของรุ่นไม่มีแผ่นนะครับจะอยู่ที่ 15,690 บาท ส่วนรุ่นใส่แผ่นนะครับจะอยู่ที่ 18,690 บาทครับซึ่งเมื่อไปเทียบกับตลาดอื่นนะครับอย่างพวกยุโรปนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยเงินยูโรนะครับค่อนข้างจะมีเสถียรภาพดีกว่าเงินบาทไทยเลยอาจจะขึ้นราคาน้อยกว่าหน่อยนะฮะก็คือขึ้นมาที่ 1,787 บาท ก็เฉือนกับเราไปนิดหน่อยนะครับเศษนิดหน่อย 3 บาท แต่กลับกันครับประเทศจีนที่ตอนนี้ใช้เงินหยวนนะครับราคานะฮะดีดขึ้นไปถึง 2,090 บาทนะฮะโดยประมาณเลยทำให้ประเทศจีนนะครับเป็นประเทศที่มีราคาเครื่องดีดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้นะฮะถ้าหากแปลเป็นเงินบาทนั่นเอง ถ้าหากใครนะครับติดตามข่าวสารวงการเกมมานะฮะก็น่าจะพอทราบว่าในตอนนี้อุตสาหกรรมเกมในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นช่วงขาลงของทั้งวงการเลยครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับทาง Sony นะฮะแม้แต่ยักษ์ใหญ่นะฮะที่มีเงินถุงเงินถังให้ถลุงเยอะกว่าชาวบ้านอย่าง Microsoft นะครับก็ยังมียอดขายลดลงในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยทาง Microsoft นะฮะก็ยังไม่ได้มีการประกาศเพิ่มราคาเครื่อง Xbox Series X และ S แต่อย่างใดนะครับเลยกลายเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยในไทยเราครับมันมีแต่เครื่องหิ้วนะฮะที่บวกราคาแบบพอสมควรเลยถ้าหากมันมีตัวแทนไทยนะฮะอย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะได้ราคาที่น่าซื้อแบบไม่ต้องคิดกันเลยทีเดียวถูกไหมครับลองนึกภาพนะฮะถ้าแบบเฮ้ยวันนี้นะฮะทาง Sony ประกาศขึ้นราคาเครื่อง PlayStation 5 ใช่ครับตัดสินใจได้เลยครับเดินเข้าช็อป Xbox เอา Xbox มาเลยนะครับผมง่ายๆนะฮะ ซึ่งถ้าหากเทียบกับสถานการณ์ของเครื่อง PlayStation 5 ในตอนนี้นะครับที่มันหาเครื่องยากนะฮะเพราะว่าเต็มไปด้วยเครื่อง resale นะฮะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ครับพวกพรีๆนะฮะเขารับมาแพงกว่าเดิมอีกด้วยนะครับน่าเศร้าจริงแต่ข่าวร้ายในตอนนี้มันยังไม่หมดนะฮะสำหรับเกมเมอร์ที่อยากได้เครื่องคอนโซลครับเพราะว่าล่าสุดถ้าหากใครจำได้ก่อนหน้านี้ทาง Nintendo นะฮะก็ยืนยันในทิศทางเดียวกับ Microsoft นะฮะว่าบริษัทครับไม่มีแผนปรับขึ้นราคาเครื่องเกม Nintendo Switch นะฮะโดยคุณชุนทาโร่ฟุรุคาวะนะครับประธาน Nintendo เนี่ยย้ำเลยครับว่าความบันเทิงทุกรูปแบบในโลกคือคู่แข่งของบริษัททำให้บริษัทต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องราคาที่เหมาะสมกับคุณค่าความสนุกที่มอบให้กับผู้ซื้อเสมอแต่ทว่าวันนี้ครับประเทศไทยเราทาง Engine นะครับแล้วก็ NAT นะฮะเป็นบริษัทเครือเดียวกันนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่าย Nintendo Switch บ้านเรานะครับประกาศขึ้นราคาเครื่องเรียบร้อยนะครับรุ่น OLED นะฮะอีก 1,990 บาทครับ 2,000 นะฮะทอน 10 บาทนะครับโดยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 กันยายนนี้ใครไม่มีเครื่องนะครับอาจจะต้องรีบแล้วนะครับใครที่เล็งอยู่นะฮะแต่เว็บไซต์ทางการของทาง Nintendo นะครับณวันที่ทำข้อมูลอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรแต่อย่างใดนะฮะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าตัวแทนจำหน่ายเจ้าอื่นในไทยหรือว่า Maxsoft เนี่ยจะมีการประกาศอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับก็เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าปวดหัวจริงนะฮะตอนนี้สำหรับเกมเมอร์ชาวไทยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเงินเฟ้อรวมไปถึงค่าเงินบาทของไทยเราครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกันมาตั้งแต่โรคระบาดลามมาจนถึงปัญหาชิปขาดแคลนรวมไปถึงเกมหลายค่ายด้วยนะครับที่ทยอยขึ้นราคามาในช่วงนี้นะฮะอย่าง Capcom นี่ไปก่อนแล้วนะครับยังไงพวกเราครับ Online Station ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกมเมอร์ทุกคนฝ่าฟันมรสุมช่วงนี้ไปได้นะครับก่อนจากกันนะฮะยังไงก็รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆและข่าวสารดีๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปทำงานหาเงินก่อนนะครับให้มันสมกับที่ราคาเครื่องมันขึ้นนะครับสวัสดีครับ